การเกิดเป็นผู้หญิงหรือการเกิดเป็นผู้ชายเนี่ย
อืมครับ
เกิดขึ้นจากกรรม
เดี๋ยวผมขอราดน้ำมันบนกลองไฟอีกนิดหนึ่งนะฮะว่าก่อนหน้านั้นเขาเขียนบอกว่าถ้าพูดแบบแพทย์ความเป็นชายเกิดขึ้นจากการบังเอิญได้รับโครโมโซม
ดิฉัน ค่ะ
Y จากพ่อไปประกบคู่กับโครโมโซม X ของแม่ แต่ถ้าพูดแบบธรรมะภาวะยื่นออกไปเป็นชายเกิดขึ้นจากแรงขับดันของกรรม อันนี้คือจุดที่คุณ
สังคมไทย
คำผกาปรี๊ดขึ้นมา
สังคมไทยปล่อยให้บุคคลแบบนี้นะคะ ปล่อยให้ความรู้แบบนี้ลอยนวลอยู่ได้อย่างไรนะคะโดยไม่นำมา
อืม อืม อืม
พูดคุยถกเถียงกันเลยนะคะทั้งๆที่เอ่อเราคุยกันเรื่องเพศวิถีศึกษาเรื่อง
ครับ อืม ใช่ ใช่
sexuality นะคะเรื่องการศึกษาเรื่องสตรีนิยมเรื่องสิทธิความหลากหลายทางเพศนะคะว่าการจะเป็นผู้หญิงหรือการจะเป็นผู้ชายเนี่ย
ใช่ อืม อืม
เพศไม่ได้ขึ้นอยู่กับอวัยวะเพศหรือเพศไม่ได้เอ่อเป็นเพศทางชีววิทยาเท่านั้นนะคะ
ใช่ เท่านั้น เราจะมีเพศวิถีแบบอื่นๆ
เพศมีความหลากหลายมากกว่านั้นนะคะการเลือกที่จะเป็นเป็นเกย์หรือเป็น
เลสเบี้ยน
in between ต่างๆ คือไม่ต้องพูดว่าเกย์กระเทยทอมดี้อีกแล้วนะคะ
เป็น ใช่ฮะมันจะมีความหลากหลาย
มีอะไรที่อยู่ระหว่างการเป็นทอมดี้ การอยู่ระหว่างการเป็นเลสเบี้ยน การอยู่ระหว่างการเป็นเกย์
อืม
การอยู่ระหว่างการเป็นกระเทย อันนี้นะคะยังเป็นแค่วิถีกามารมณ์นะคะ
ครับ
ยังมีวิถีทางเพศ เช่น ที่ไปเกี่ยวข้องกับการสร้างครอบครัว
ครับ
การเลือกจะมีครอบครัวแบบไหน
อืม
การเลือกจะมีครอบครัวแบบหนึ่งผัวหลายเมียหลายเมียหนึ่งผัว
อืม
จะมีลูกไม่มีลูกหรือว่าจะเป็น
เป็น single mom อืมแม่เลี้ยงเดี่ยวพ่อเลี้ยงเดี่ยว
พ่อพ่อมีลูกแม่แม่มีลูก มันเยอะมากนะคะแล้วมันเปิดกว้างมาก
อืมมีทางเลือกมากขึ้น
แล้วก็มีองค์ความรู้
ใช่ครับ
หลายๆแขนงนะคะ ที่จะมา support ให้คนมีทางเลือกในการใช้ชีวิต แล้วเป็นการแสวงหานะคะหนทางที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยออกแบบชีวิตของตัวเองได้
อืม อืม
ซึ่งมันไปไกลกว่าความรู้ที่บอกว่าการเกิดเป็นผู้หญิงหรือการเกิดเป็นผู้ชายขึ้นอยู่กับกรรมเก่า
อืม ผมก็คิดว่า
ดิฉันอนาจใจอ่ะดดิฉันสลดใจนะคะค่ะ
ผมก็คิดว่าถ้าความคิดความคิดพื้นฐานที่มีอยู่ในสังคมไทยบอกว่าการเกิดเป็นผู้หญิงเนี่ยเป็นกรรมเนี่ยมันก็เท่ากับว่าทำให้ผู้หญิงเนี่ยจะดูถูกกดและถูกดูถูกอยู่ตลอดเวลา
แล้วทำให้ผู้หญิงจะต้องอะไรฮะ
ครับ
พยายามที่จะมีลูกเป็นผู้ชายให้ได้เพื่ออะไรจะเกาะเอาลูกชายไปบวชเสร็จแล้วจะได้เกาะชายผ้าเหลืองลูกขึ้นสวรรค์เพราะลำพังลำพังตัวเองซึ่งไม่มีอะไรยื่นออกมาจากหน้าท้องเนี่ยนะ
อืม อืมใช่ครับ ชายผ้าเหลือง ครับ อืม
<laughs> ไม่มีไม่มีลึงออกมาจากตัวเองเนี่ย
ครับอืม
ไม่สามารถเป็นมนุษย์เต็มคนได้และไม่สามารถไปสู่นิพพานหรือไปสวรรค์ได้ด้วยตนเอง
อืม ครับ อืม อืม
แล้วก็มีปัญหาทำให้ข้อข้ออ้างเรื่องหรือข้อห้ามว่าผู้หญิงบวชได้หรือไม่ได้เนี่ยนะคะ
ครับ
กลายเป็นปัญหาในสังคมไทยเป็นปัญหาของพุทธ
ใช่ เราจึงไม่มีภิกษุณี
จึงไม่มีภิกษุณีนะคะทั้งๆที่พุทธเถรวาทในหลายๆที่นะคะผู้หญิงก็สามารถบวชได้ผู้หญิงสามารถ
อืม ใช่อื่นๆใช่ครับ
ไปสู่สวรรค์ซึ่งสวรรค์จะแปลว่าอะไรนั้นก็ขึ้นอยู่กับการตีความของหลักศาสนาเพราะพุทธอย่างที่เราคุยกันในหลายในรายการของเราหลายต่อหลายครั้งว่าพุทธก็มีหลาย
อืม ครับ อืม มีหลากหลายมาก
หลายพันนิกายมากนะคะแต่ที่น่าสนใจมากกว่านั้นนะคะ
ใช่ครับอืม
คุณดังตรินยังบอกอีกว่า
อืม
ใครจะมีลึงใหญ่ลึงขนาดกลางลึงขนาดเล็กขึ้นอยู่กับกรรมเก่า
ใหญ่ลึงขนาดกลางใช่ครับ มีเล็กนะฮะกลางและใหญ่นะครับเล็กจนเป็นปมด้อยกลางมีความพอดีและใหญ่จนเป็นปัญหาเนี่ยก็คือจะขึ้นอยู่กับกรรมเก่าที่ปฏิบัติขึ้นมาด้วย
น่าสนใจมากทีนี้เราสองคนเนี่ยซึ่งเป็นคนห่างไกลวัดวามากเลยเนี่ยนะคะแล้วก็
<chuckles> ใช่ <laughs> เอาคุณคุณคำ ผกาอย่าตีความอย่างนั้นสิครับ <chuckles>
คือคือคือห่างไกลวัดวานะคะแล้วก็ยังยังตั้งหน้าตั้งตาวิพากษ์วิจารณ์คำสอนนะคะหรือคำเทศนา
ครับ ครับอืม อืม
ผลงานงานเขียนนะคะของของภิกษุนะคะหลายๆรูป
อืม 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 ครับ
เช่นฉันก็เห็นว่าเรื่องอย่างเงี้ยควรจะเป็นหน้าที่ของภิกษุที่เรียกตัวเองว่าเป็นปัญญาชนหลายๆรูปนะคะ
ใช่ครับ อืม อืม
ควรจะต้องออกมานะคะแทนที่จะมอมเมา
ชี้แจง อืม
มอมเมาลูกค้าของตัวเองด้วยการตัดต่อถ้อยคำสวยๆนะคะมาเขียนเป็นหนังสือสวยๆนะคะเป็นก๊อปปี้
ใช้คำว่าลูกค้าเลยนะครับอืม ครับ เหมือนก๊อปปี้นะฮะของคำโฆษณา
คือพระทำหน้าที่เป็น copywriter ไปซะแล้วนะคะไม่เป็นไรนะคะในเมื่อไม่มีภิกษุนะคะที่จะมา
ครับ อืม
พูดเรื่องกรรมแล้วก็มา ต่อสู้ว่าเอ้ยทำไมผู้หญิงถึงบวชไม่ได้ทำไมผู้หญิงจะต้องเกาะชายผ้าเหลืองลูกชายเท่านั้นนะคะถึงจะไปสู่สวรรค์ได้ก็มีนะคะมีฆราวาสนะคะอาจารย์สุรพจน์ทวีศักดิ์แต่อาจารย์สุรพจน์ก็เคยบวชเรียนมานะคะก็เป็นอาจารย์สอนปรัชญา
ครับ อืม ครับ อืม อืม ครับ อืม อืม ครับอืม อืม
อาจารย์สุรพจน์ก็รับไม่ได้เช่นกันกับคำอธิบายของคุณดังตรินนะคะอาจารย์สุรพจน์เขียนบทความนี้น่าสนใจมากเลยค่ะและแขกนะคะในฐานะที่ทั้งแขกและคุณอาจเนี่ยไม่มีความรู้เรื่องเกี่ยวกับ
อืมครับอืมใช่ อืม ใช่ อืม อืม
บุญธรรมกรรมแต่งใดๆทั้งสิ้นนะคะเราก็ต้องขอหยิบยืมขออ้างอิงนะคะ
ใช่ ขออ้างอิงนะฮะผู้รู้
ขอหยิบยืมความรู้จากอาจารย์สุรพจน์นะคะอาจารย์สุรพจน์
ครับ
ตั้งหัวข้อมาก็แรงเลยค่ะคุณอัด
อืม
กรรมตามคอนเซปต์พุทธศาสนาวงเล็บพระพุทธเจ้าไม่งี่เง่านะคะ
อืม
อาจารย์สุรพจน์บอกว่าคำอธิบายของดันตรินของดังตรินที่บอกว่าขนาดของอวัยวะอวัยวะเพศเป็นผลของกรรมเก่านะคะ
อืมครับ
ซึ่ง ทัศนคติเรื่องกรรมเก่าแบบที่ดังตรินพูดถึงเนี่ยเราเคยพบในงานวรรณกรรมเก่าๆเช่นของทอเลียงพิบูลนะคะของหลวงพ่อจรัญแม่ชีทศพรนะคะคำอธิบายนี้เป็นคำอธิบายที่ตรงกับลัทธิกรรมเก่าที่เรียกในภาษาบาลีว่าปุพพเพกตาวาทะนะปุพพเพกตาวาท
อืม ครับ ใช่ อืม อืม ครับ
คือลัทธิที่เชื่อว่าทุกอย่าง ที่เป็นตัวตนทางกายภาพและจิตใจของเราและความเป็นไปหรือชะตากรรมทั้งหมดในชีวิตของเราเป็นผลของกรรมเก่า
อืม
อันนี้นะคะคำว่าบุพพเพกตาวาทเนี่ย
ครับ
พระอาจารย์ประยุตโตนะคะพระพรหมคุณาภรณ์นะคะ
อืมพระภูมิคุณาภรณ์ฮะ
ได้
อืม
ฟันธงไปแล้วเหมือนกันนะคะในบทความว่าด้วยความหมายของกรรมที่น่าพิจารณาบอกว่า
ครับ อืม กรรมที่น่าพิจารณา
สามลัทธิเดียรถีที่ไม่ใช่พุทธนะมีอะไรบ้าง
อืม ครับ อืม
สามลัทธิเดียรถีที่ไม่ใช่พุทธลัทธิที่หนึ่งนะคะถือว่าบุคคลจะได้สุขก็ดีบุคคลจะทุกข์ก็ดี
อืม ได้
มิใช่สุขมิใช่ทุกข์ก็ดี
อืม
ล้วนเป็นเพราะกรรมที่ทำไว้แต่ปางก่อนทั้งสิ้น
อืม
ลัทธินี้เรียกว่าบุพเพกตาวาส
บุพเพกตวาทครับ
บุพเพกตาวาสดิฉัน
<laughs> อ่านอ่านบาลีไม่แตก
อ่านภาษาบาลีไม่แตกจริงๆอ่านว่าอะไรนะคะ
<laughs> ครับ บุพเพกตวาทครับกตวาทครับ
นะคะ แล้วก็มีอันที่สองอะไรนะคะบุคคลจะได้สุขก็ดีทุกข์ก็ดีเป็นเพราะเทพผู้ยิ่งใหญ่บัญญาบันดาลทั้งนั้นคือ
อืม อืม
อิศวรนิรมิตวาท
อืม
อิสวรนิรมิตวาทนะคะ
อืมหรืออิสระนิมมานเหตุเหตุวาท
แล้วก็มีอเหตุวาทคือ
ครับ
จะได้สุขได้ทุกข์เนี่ยขึ้นอยู่กับโชคชะตา
อืม ครับ
ไม่มีเหตุปัจจัยอันนี้คือเป็นสามลัทธิเดียรถีนะคะ
อืม ใช่ฮะ
และหนึ่งในลัทธิเดียรถีซึ่งไม่ใช่พุทธก็คือเนี่ยค่ะ
นั่นก็
บุพเพกตาวาท
เพ กตาวาท ที่
ซึ่งเป็นสิ่งที่คุณดังตริน
อาจารย์สุรพจน์เนี่ยเอ่อเอามาพูดว่าคุณดังตฤณ
เอามาสอน
สอน
นะคะเดี๋ยวเรามาต่อกันในช่วงหน้าค่ะ
อืม ต่อกันในช่วงหน้านะครับ
ค่ะ
เราจะมาคุยเรื่องกรรมนะฮะที่มีผู้รู้ได้พูดถึงเดี๋ยวก่อนเข้าเรื่องนะฮะผมขอพูดถึงเรื่องพระพรหมคุณาภรณ์ที่ท่านพูดไว้เรื่องหนึ่งเรื่องเกี่ยวกับกรรมแล้วผมคิดว่ามันสรุปได้ง่ายและเข้าใจมากก็คือว่าถ้าประชาชนยังเข้าใจคลาดเคลื่อนว่ากรรมเป็นเรื่องการกระทำที่ชั่วเราต้องแก้ไขความเข้าใจให้เห็นว่ากรรมนี้เป็นคำกลางๆจะดีก็ได้จะชั่วก็ได้ถ้าเป็นฝ่ายดีเรียกว่าบุญหรือบุญกรรมถ้าเป็นฝ่ายชั่วเรียกว่าบาปหรือบาปกรรมมิฉะนั้นก็จะเรียกว่ากุศลกรรมหรืออกุศลกรรมเพราะแค่คำว่ากรรมเนี่ยเราก็เข้าใจผิดแล้วว่าเป็นสิ่งใช่
ค่ะ ค่ะ กรรม neutral นะคะคือกรรมเนี่ยจริงๆแล้วก็คือแปลว่าการกระทำนั่นเองนะคะแต่ปัญหา
ทำใช่เราก็เข้าใจผิดว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดี
แต่ที่เอ่อแขกเอ่อค้นพบในบทความของอาจารย์สุรพจน์ซึ่งอธิบายได้ดีมากก็คืออาจารย์สุรพจน์บอกว่ากรรมเนี่ยถ้าจะให้เข้าใจง่ายๆก็คือหมายถึงการกระทำนะคะทำดีก็ได้ทำชั่วก็ได้แต่ว่าคำสอนเนี่ยบอกว่าความเชื่อเรื่องกรรมคือความเชื่อในคุณค่าได้แก่เชื่อในหลักการว่าทำดีได้ดี
อืม ครับ อืม อืม ใช่ใช่ อืม
ทำชั่วได้ชั่วเพราะฉะนั้น
ครับ
concept เรื่องกรรมในพุทธศาสนาจึงมุ่งหมายให้เราศรัทธาในความดีว่าเป็นสิ่งที่ทำให้ชีวิตเรามีคุณค่าแต่ปัญหาคืออะไร
อืม ครับ
ภาภาษานะคะภาษาที่สอนหรืออธิบายกันในเรื่องกรรมเป็นภาษาที่พูดทั้งเรื่องคุณค่าและข้อเท็จจริงปะปนกันอยู่หมายความว่า
อืม ครับอืม อืม
กรรมที่บอกว่าเมื่อเราทำกรรมดีนะคะเราก็จะได้ดีเราทำกรรมชั่วเราก็จะได้ชั่วอันนี้คือในในระดับที่เป็นปรัชญากลางๆไว้อย่างนี้แต่เมื่อมันเป็นคำสอนที่ลงไปอยู่ในชีวิตประจำวันนะคะเราไปเอาสิ่งที่เป็นระบบคุณค่า
อืม อืม จะได้ดี เราก็จะได้ชั่ว ครับอืมอืม ครับ อืม อืม
กับข้อเท็จจริง
อืม
มาปะปนกันเช่นเราบอกว่า
อืม
ทำดีไม่เห็นจะได้ดีเลย สมมุติว่านะคะมาร์ตินลูเทอร์คิงอย่างเงี้ยต่อสู้เพื่อสิทธิของคนผิวดำนะคะเสร็จแล้วก็ถูกยิงตาย
อืม ครับอืม อืม
นะคะถูกลอบสังหาร
ครับ
คุณจะบอกไหมคะว่าการกระทำของมาร์ตินลูเทอร์คิงเนี่ย
อืม
ทำดีไม่เห็นจะได้ดีเลย
ครับอืม
ทีนี้ทำดีไม่เห็นจะได้ดีเลยเนี่ยเป็นเพราะว่าเราเอาความดีที่เป็นเรื่องคุณค่านะคะไปปะปนกับสิ่งที่เป็นข้อข้อเท็จจริงที่เป็นการกระทำระดับหยาบๆที่อยู่ในชีวิตประจำวัน
อืม มาปนกับ เป็นละ จริง ครับ อืม
หรือเราจะบอกว่าเออพ่อค้าคนนี้นะคะ
อืม
ทำธุรกิจด้วยความฉ้อฉล
อืม
เอารัดเอาเปรียบคนอื่นเอาเปรียบผู้ใช้แรงงาน
อืม
กดขี่ค่าแรง ใช้แรงงานเถื่อน ใช้แรงงานทาส
อืม แต่ร่ำรวย
แล้วก็ร่ำรวยมหาศาลเป็นหมื่นล้านลูกเต้าก็หน้าตาสวยงามนะคะชีวิตมีความสุข
อืม ครับ อืม ครับ
ทางวัตถุนะคะอิ่มเอม
อืม
มีโภคทรัพย์สฤงคาร
อืม ทำชั่วได้ดี
แล้วจะบอกทำชั่วได้ดีได้ไหม
อืม
นั่นก็เป็นการที่เราเอาสิ่งที่เรียกว่าเป็นระบบคุณค่ามาปะปนกับสิ่งที่เป็น
คุณค่ากับ ปนกับ เป็นข้อเท็จจริง
ข้อเท็จจริง
อืม
นะคะ ซึ่งมันมีความสับสนอย่างไร เพราะฉะนั้นมันก็ต้องไปถามถึงระดับคำถามที่ว่าถึงที่สุดแล้วเนี่ย
ครับ อืม
เพราะสังคมแต่ละสังคม
อืม
ให้คุณค่าของคำว่าดี
ดีและชั่ว
คำว่าชั่วอย่างไรเช่น
ครับ
เราบอกว่าทำดีได้ดี ความดีของของคุณเนี่ย
อืม
ความดีในระบบคุณค่าของคุณเนี่ยอะไรจึงเรียกว่าเป็นความดี
ใช่
การต่อสู้เพื่อความยุติธรรมถือว่าเป็นความดีไหม
อืม อืม
ต่อสู้เพื่อความยุติธรรมแล้วตัวเองติดคุก
อืม
ครอบครัวได้รับความลำบากนะคะ
ครับ
ลูกเมียเดือดร้อน
อืม
แต่ถามว่าเราจะอธิบายหลักการว่าด้วยความดีความชั่วนี้ได้อย่างไร
อืม
หรือมีอีกคนหนึ่งนะคะ ไม่สนใจเรื่องความหลักความยุติธรรมใครจะเอารัดเอาเปรียบใครในสังคมนะคะทำมาค้าขายไป
ครับอืม อืม อืม
แล้วก็ตั้งหน้าตั้งตาทำบุญใหญ่เลยค่ะ
ครับอืม
ทำทานนะคะ
อืม
ทำค้าขายมาได้ร้อยล้านทำบุญไปเลยสิบล้านยี่สิบล้าน แต่แต่ไม่รู้ว่าทำบุญอะไรนะเอาไปให้วัด
ครับ
เอาไปสร้างพระองค์ใหญ่ที่สุดในโลก
อืม
เพราะว่าอยากมีชื่อจารึกไว้ในกินเนสบุ๊กแล้วก็สร้างทัศนอุจจาระ
อืม อืม
ให้แก่คนที่รู้สึกว่าพระองค์ใหญ่ๆนี้มันหาความงามไม่เจอเลย
อืม อืม ครับ
อย่างนี้ค่ะมันมีความซับซ้อนในการให้คุณค่าของระบบความดีความชั่วแล้วเราจะไปอธิบายกรรม
อืม อืม อืม
อย่างง่ายๆนะคะอย่างที่คนแบบดังตรินสอนคนแบบแม่ชีทศพรสอนหรือว่ากรรมเก่าแบบทอเลียงพิบูลที่บอกว่าคนฆ่าหมูเวลาตายก็จะร้องครวญครางอูดอีดเหมือนหมูถูกเชือดนะคะมันเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่า
ทศพร อืมเหมือนเออเหมือนหมูถูกเชือด รวมถึงว่าไอ้คุณค่าของความดีความชั่วเนี่ยครับ ไม่ใช่แค่เฉพาะสังคม แต่ละตัวบุคคลบางทีอาจจะมีไม้บรรทัดที่แตกต่างกันไปด้วยซ้ำไป
ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยกลายเป็นว่าเมื่อเราเอาเอาคำว่ากรรมเนี่ยนะคะมามาทำให้กลายเป็นเอ่อ
อืม อืม
แค่เอามาปะปนกับข้อเท็จจริงหรือมาปะปนกับนิยามความดีความชั่วความสำเร็จในชีวิต
ครับ อืม ครับ อืม
ที่เป็นข้อเท็จจริงอย่างผิวเผินซึ่งเป็นอาจจะเป็นระบบระบบคุณค่าที่คนส่วนใหญ่ยึดถือเช่นต้องเรียนจบอย่างนี้ต้องทำงานได้เงินเดือนอย่างนี้ถึงจะเรียกว่าการประสบความสำเร็จแต่ถามว่านิยามของความสำเร็จของของอีกคนหนึ่งอาจจะนิยามความสำเร็จ
ข้อเท็จจริง ครับอืม อืม อืม ครับ อืม ครับ ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันนะคะบางคนอาจจะนิยามความสำเร็จในชีวิตของตัวเองด้วยการวัดที่ว่าได้อุทิศชีวิตของตนนะคะทำประโยชน์ให้แก่ส่วนรวมเท่าไหร่
ใช่ อืม ครับ อืม
แล้วคนแบบนี้นะคะในสายตาของสังคมอาจจะมองว่าเป็นคนยากจนมีบ้านหลังเล็กๆนะคะไม่มีความสุขสบายทางวัตถุเลยมีชีวิตอยู่อย่างยากลำบากนะคะ
อืม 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 ครับ อืม ไม่ประสบความสำเร็จอืม อืม
แล้วเราจะไปบอกได้ไหมคะว่าอ๋อคนนี้ยากจนคนนี้มีชีวิต
เพราะกรรมเก่าของเขาอืม
แบบลำบากเพราะว่าชาติที่แล้วทำกรรมมามากแต่ไม่ได้มองว่าที่เขาอยู่อย่างเออสมถะที่เขายอมอยู่อย่างลำบากเพราะว่า
อืม ครับ
เขาไม่ได้ให้คุณค่าความสำเร็จของเขาที่ความสำเร็จที่เป็นส่วนตัวแต่ความ
ที่ตรง เหมือนที่คนอื่นเห็น อะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่แต่ความสำเร็จของเขาคือเขาอาจจะมีความอิ่มใจ
ใช่
ที่ได้ทำอะไรให้กับคนอื่นมากกว่าที่จะทำให้กับตัวเอง
อืม อืม
อย่างนี้ก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นอาจารย์สุรพจน์เนี่ยแขกอยากแขกอยากให้อ่านที่อาจารย์สุรพจน์สรุปนะคะบอกว่า
อืม อาใช่ผมก็ชอบมากเลยอันที่สรุปไว้
บอกว่าผมจึงงืดแสนงืดว่ากูรูทางพุทธศาสนายุคปัจจุบันเขาอธิบายกันแบบนั้นได้อย่างไรแต่ที่แน่ๆผมไม่เชื่อเด็ดขาดว่าคนที่เป็นถึงพระพุทธเจ้าจะสอนอะไรงี่เง่าทำนองนั้น
<chuckles> อืม อืม
สอนอะไรงี่เง่าทำนองนั้นคือสอนอย่างไรก็คือบอกว่าการทำความดีด้วยการให้ทานกับขนาดของอวัยวะอวัยวะเพศนั้นเป็นสิ่งที่
ครับ อืม
มีเป็นผลเป็นเหตุปัจจัยของกันและกันวันนี้นะคะขึ้นต้นมาด้วยศัพท์ในหนังโป๊จบลงด้วย
อืม ด้วยธรรมะ
อุดมคำศัพท์ในพุทธศาสนากับธรรมะนะคะ
<chuckles> เกือบจะเป็นรายการธรรมะอยู่แล้วนะครับวันนี้
ค่ะ ก็หวังว่านะคะเนื้อหาของรายการของเราวันนี้จะทำให้คุณผู้ชมได้เอาไปคิดเล่นเห็นต่างกันต่อนะคะเกี่ยวกับความหมายของคำว่ากรรมค่ะสำหรับคืนวันเสาร์นี้นะคะแขกแล้วก็คุณอัดต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ